สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเกม NFT นะครับ อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับแฟนแฟนกีฬานะครับ ขอฟุตบอลนะครับ ไม่ควรพลาดเลยครับเกมนี้ครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Sorare นะครับผมเป็นเกมจากสัญชาติฝรั่งเศสนะครับผมเกมนี้เนี่ยก็ใช้การ์ดนะครับที่เป็น NFT นะครับก็คือเป็นคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งนะครับผมที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับของสินทรัพย์นั้นๆนะครับผมนะเกมนี้ก็มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่านะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากสโมสรฟุตบอลดังๆนะครับจากทั่วโลกนะครับจากหลายๆลีกในยุโรปนะครับผมใช้การ์ดนะครับในการเล่นนะครับผมเกมแนวแฟนตาซีฟุตบอลนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคอฟุตบอลนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดในเกมนะครับเราจะไปดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นอย่างไรนะครับผมแล้วก็มันลงทุนยังไงนะครับมันมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับผมชื่อเกมนะครับก็มีชื่อว่าเกม Sorare นะครับผมสัญชาติฝรั่งเศสนะครับผมอ่า sorare ดอท คอม นี่นะครับพิมพ์เข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับผมหรือใครอยากสมัครเล่นเกมนะครับก็คลิกที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมลุ้นรับโบนัสเป็นการ์ด limited ฟรีหนึ่งใบนะครับสำหรับเมื่อเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะพบกับหน้าตาของเกมก็เป็นแบบนี้นะครับเรียบๆง่ายๆนะครับผมนะฮะสำหรับตัวเกมนะครับผมเราการทำงานของเกมเนี่ยนะครับก็จะใช้ตัวการ์ดนะครับซึ่งเป็น NFT นะครับเนี่ยครับการ์ดที่เห็นเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีดำเนี่ยนะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาย่อยให้ดูกันอีกทีว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็จุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับผมมันสามารถสร้างรายได้นะครับจากการเทรดการ์ดตัวนี้นะครับผมนะครับเทรดการ์ดสีเหลืองสีแดงเนี่ยแหละครับขายกันไปขายกันมาระหว่างผู้เล่นด้วยกันแล้วก็นำมาเก็งกำไรกันเมื่อผู้เล่นคนนั้นนะครับมีผลงานในการแข่งขันที่ดีนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็อ้างอิงการแข่งขันที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมในเกมการแข่งขันฟุตบอลจริงๆนะครับแล้วก็รางวัลอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นรางวัลจากการส่งตัวผู้เล่นนะครับส่งการ์ดเนี่ยนะครับเข้าไปแข่งขันในเกมนะครับแล้วตัวเกมเนี่ยก็จะนับคะแนนนะครับให้เรานะครับแล้วเราก็มาคิดเป็นรางวัลให้นะครับจะมีเดี๋ยวส่วนในรายละเอียดของการเล่นเกมการส่งการได้รางวัลเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับของเกมกันก่อนนะครับสำหรับความน่าเชื่อถือของเกมนะครับเกมนี้นะครับได้เซ็น สัญญานะครับผมเป็น Official License นะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบ สโมสรนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับผมจากลีกดังๆจากทั่วโลกเลยนะครับ อ่าอย่างเช่นที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้ครับก็มีลิเวอร์พูลนะครับผมปารีส อาแจ็คนะครับ อ่าอินเตอร์มิลานนะครับผมเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยูเวนตุสนะครับรวมไปถึง เอฟ ซี ปอร์โตแล้วก็มี ตัวแทนจากเอเชียของเรานะครับอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแล้วก็ใน เจ ลีกนะครับ ใน เจ ลีกก็จะมีนักเตะไทยของเราด้วยนะครับพี่เจชนาธิปกับ พี่อุ้มธีรทรนะครับผมก็มีการ์ดอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะปลอดภัยเลยแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับตัวที่เกี่ยวกับเงินเนี่ยนะครับผมเกมนี้เนี่ยนะครับจะไม่มี coin หรือไม่มีเหรียญที่เป็น coin ของเกมนะครับเราจะใช้วิธีการโอนกันผ่านเครือข่ายของ Ethereum นะครับผมว่าง่ายๆก็คือ อ่าเราจะต้องใช้เหรียญ Ethereum นะครับในการ รับเป็นเงินรางวัลหรือซื้อการ์ดนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็สร้างความยืดหยุ่นไว้นะครับก็สามารถใช้ บัตรเครดิตในการซื้อการ์ดนักเตะได้นะครับผม สำหรับตัวการ์ดเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ การ์ดทั้งหมดสี่สีนะครับก็จะมี สีเหลือง นะครับเรียกว่าการ์ด limited นะครับผมนักเตะหนึ่งคนนะครับก็จะมี การ์ดสีเหลืองเนี่ยออกมาหนึ่งใบนะครับผมต่อฤดูกาลนะครับ สีแดงนะครับผม ออกมาหนึ่งร้อยใบต่อฤดูกาลนะครับสีน้ำเงินเรียกว่า super rare นะครับก็จะมีสิบใบนะครับ แล้วก็ unique นะครับผมจะมีเพียงแค่หนึ่งใบต่อนักเตะหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม ด้านล่างสุดนะครับก็จะเห็นว่านะครับจะมี นักเตะดังๆนะครับที่เข้ามาร่วมลงทุนในเกมนี้นะครับ สำหรับแนวโน้มความเติบโตและ ความน่าเชื่อถืออีกอันหนึ่งของเกมนี้นะครับ ในส่วนของข่าวล่าสุดของทางเกมนะครับผม ทาง SoftBank นะครับซึ่งเป็นธนาคารจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ได้เงินระดมทุนรอบใหม่นะครับให้กับทาง เกมนะครับผม เป็นเงินถึงหกร้อยแปดสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อ เข้ามาร่วมลงทุนนะครับแล้วก็โดยมีนักเตะดังๆอย่างเคลัดปิเก้ที่เห็นเมื่อกี้นะครับรวมไปถึงลีโอเฟอร์ดินานด์ครับ ก็เข้ามาร่วม ลงทุนกับเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใน step ถัดไปนะครับ ผมจะลองล็อกอินเข้าไปนะครับ ในระบบของเกมนะครับ ที่ผมได้ทำการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของขั้นตอนการสมัครนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา sign in เข้าระบบนะครับผม เพื่อเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรให้น่าดูบ้างนะครับ กดไปที่ sign in นะครับผม เราก็สามารถล็อกอินได้ด้วย Google นะครับ อีเมล Google หรือว่า Facebook นะครับ ก็ตามที่เราสมัครไว้นะครับ ถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับผม ก็ไปสมัครได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีสำหรับเมื่อเข้ามาแล้วนี่นะครับ เราก็จะเห็นด้านบนก็จะเป็นข่าวต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่มีการประมูลกันอยู่นะครับผมนะฮะด้านล่างก็เป็นการ์ดที่มีการซื้อขายกันนะครับ ก็จะไม่มีอะไรครับ จะมีเท่านี้นะครับผม เมนูด้านบนนะครับ ก็จะมี Market Play My Club นะครับ แล้วก็ Help นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับไว้ Invite ไว้แนะนำเพื่อนนะครับผม ไว้ชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของบัญชีเรานะครับผม มีค้นหาปุ่มค้นหานะครับ มีข่าวสำหรับแจ้งเตือน แล้วก็ด้านขวามือนี่นะครับ จะเป็นในส่วนของการผูกกับกระเป๋า Wallet นะครับผม เพื่อไว้สำหรับซื้อขายนะครับ ถ้าขายก็รับเงินเข้ามาในนี้ ถ้าซื้อก็มีเงินจากตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันในส่วนของการผูก Wallet กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูที่เมนูแรกครับ ในตัว Market นะครับผม Market ก็คือตลาดนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ New Card Auction นั่นก็คือการการ์ดที่ทางเกมเนี่ยนะครับ เอาออกมาให้เราให้เราประมูลกันนะครับผมเราก็สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้นะครับผมการ์ดนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็สามารถเข้าไปดูนะครับ Serial Number one Serial นี่ก็คือว่าเป็นการ์ด Serial เบอร์หนึ่งนะครับ Serial เบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมจะย่อยให้ดูในส่วนของคลิปถัดไปนะครับ เราจะมารีวิวตัวการ์ดนะครับ ว่าการ์ดเนี่ยมีอะไรบ้างต้องดูอย่างไรนะครับอ่าปุ่มถัดมาก็คือตัว Manager Sale นะครับ Manager Sale ตรงนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ทางผู้เล่นต่างๆเนี่ยนะครับ ได้นำเอามาขายนะครับผมใครที่มีการ์ดอยู่แล้วเราก็สามารถมาตั้งราคาขายจากตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยฮะก็สามารถขายในราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับนี่ครับอย่างคนนี้ครับชื่อ Yellow Bin นี่เขาก็นำนักเตะคนนี้การ์ดนักเตะคนนี้นะครับนำมาขายได้นะครับ การ์ดที่จะขายได้ก็คือการ์ดที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นนะครับ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมี list ต่างๆนะครับผม การ์ด serial number one เหมือนกันนะครับผม ปุ่มถัดไปในสำหรับปุ่ม Play นะครับ ปุ่ม Play ปุ่ม Play เนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของการเล่นเกมแหละนะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปวางที่ปุ่ม Play เราก็จะเห็นว่าจะมี game week อยู่นะครับ game week ก็คือความหมายว่า แมตช์ ที่ สองร้อยสี่ สัปดาห์ที่ สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก แบบนี้นะครับ ทางเกมก็กำหนดไว้ว่า วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เดือนกันยายนที่มีแมตช์แข่งขันนะครับ ซึ่งจบสิ้นไปแล้ว นะครับ เกม week ที่ สองร้อยห้า วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง ซึ่งกำลังแข่งขันอยู่นะครับ และในสัปดาห์ถัดไปก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า นะครับ เหลือเวลาการการส่งทีมเข้าแข่งขันในอีก สอง วัน หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาในปุ่มเพย์เนี่ยครับ เราก็จะเห็น ว่ามี อ่า เขาเรียกอะไร ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ ที่ทางเกมกำหนดให้เราสามารถนำการ์ดเนี่ยลงแข่งขันได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี Star Global All Star อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาย่อย รายละเอียดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต่อไป My Club My Club ก็คือ อ่า เกี่ยวกับสโมสรของเรานะครับ ทีมของเราว่าเราเนี่ยมี การ์ดอะไรอยู่บ้างนะครับผม เราสามารถเข้าไปดูการ์ดต่างๆที่เรามีนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ บัญชีของผมเนี่ยก็ได้สมัครแล้วก็ทางเกมก็สุ่มเอาการ์ดนักเตะแบบนี้นะครับ มาให้เราฟรีๆ อย่างที่บอกนะครับ เราได้การ์ดพวกนี้มาฟรีนะครับ เห็นว่าเราได้มาฟรีนะครับ ส่งแข่งขันก็ได้ฟรีก็เป็นการ์ดสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งการ์ดสีขาวเดี๋ยว รายละเอียดก็คือการ์ดเนี่ยมันจะได้มาฟรีจากเกมครับ ไม่มีจำนวนจำกัด มีจำนวนไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยไม่สามารถไปขายหรือเอาไปแลกกับใครได้นะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของ การ์ดสีขาวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการ์ดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาดูเกี่ยวกับ เมนูต่างๆในเกมก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของทีมเรา รางวัลต่างๆนะครับ ที่เราได้รับเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ Help นี่ก็คือเอาไว้สำหรับ ขอความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ติดตามได้ทาง Twitter นะครับผม Telegram อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม Invite Friend นะครับ เราสามารถชวนเพื่อนๆของเราเนี่ยมาเล่นเกมนี้ได้นะครับ นะฮะ เกมนี้นะครับ เปิดโอกาสให้เราเนี่ยเล่นฟรีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประกาศใหม่ของทางเกมเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเกมเนี่ย เล่นฟรีได้แค่แปดสัปดาห์นะครับ หรือว่า แปด ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจาก แปด ครั้งเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องซื้อการ์ด สีเหลืองนะครับผมเพื่อเพื่อลงเล่นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะฮะได้รับเงินลงทุนจาก SoftBank เรียบร้อยเนี่ยนะครับ เขาก็มีประกาศว่าให้ ทาง ผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยนะครับ เล่นได้ฟรีเลยนะครับผม นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเหมาะกับสำหรับ คนที่ ชอบฟุตบอลหรือว่าชอบกีฬานะครับ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลนะครับ ที่ชอบคนที่ชอบดูบอลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถเราก็เคยดูอยู่แล้วครับ คุ้นเคยกับรายชื่อชื่อของนักเตะต่างๆนะครับทำให้ ชื่อของนักเตะต่างๆนะครับทำให้เราอาจจะ คุ้นเคยนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นแล้วก็สนุก ตามไปกับเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมซึ่งสำหรับคนที่ไม่ใช่คอบอลและอยากเล่นเกมนี้ถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องให้เพื่อนที่มีความรู้ด้านฟุตบอล ช่วยในการ ดูสเกลหานักเตะหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับนักเตะนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ เล่นโดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ผมก็ซื้อขายซื้อขายการ์ดอะไรอย่างเงี้ยฮะบางคนก็สมัครเข้ามาแล้วก็จัดทีมทิ้งๆไว้ปรากฏว่าได้รางวัลนะครับ ก็นำการ์ดไปขายก็ได้เงินนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอครับ ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่าเมื่อเราส่งทีมแข่งเสร็จเนี่ย เราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ เราก็รอผลการแข่งขันเสร็จนะครับ ถ้าได้รางวัลเราก็มากดรับรางวัล ได้เงินก็กดถอนเงินนะครับผม นะฮะ แล้วก็ส่งทีมแข่งขันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิว ตัวเกมภาพรวมของเกมนะครับ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครเล่นเกมก็ กดสมัครได้ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปจอยกันในกลุ่ม ไลน์ก็ได้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยเช่นกันนะครับ สอบถามข้อมูลหรือว่า แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยนะครับ น่าจะมีอนาคตพอสมควรนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นผมเองก็เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลแล้วก็ติดตามฟุตบอลต่างประเทศนะครับ มานานมากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ